ถ้าวันนี้คุณอยากประสบความสำเร็จสูงสุดในชีวิต จงเลิกแก้ตัวทุกอย่างนะคะ หากเราต้องการเป้าหมายนั้นจริงๆ เราจะหาวิธีการทำมันค่ะ แต่ถ้าเราไม่ได้ต้องการมันอย่างจริงจังและแท้จริง เราก็จะหาข้อแก้ตัว วันนี้อย่ามัวเสียเวลาเสียมันสมองของเรานะคะ ไปกับเหตุผลไปหาข้อแก้ตัวหาวิธีนะคะว่าทำไมฉันถึงไม่ประสบความสำเร็จ ทำไมฉันถึงล้มเหลวนะคะ เราจงเอาเวลาและมันสมองของเรามาใช้ในการที่จะหาวิธีการเพิ่มที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จดีกว่านะคะ ข้ออ้างทั้งหมดนั้นนะคะ มันไม่สามารถที่จะทำให้คุณสำเร็จได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นข้ออ้างอะไรก็ตาม มันจะฟังไม่ขึ้นเลยนะคะ ถ้าหากว่าคุณอยากจะได้เป้าหมายนั้นอย่างชัดเจนและแท้จริง มีข้อแก้ตัวเยอะแยะมากมายค่ะ ที่คนเรามักยกขึ้นมาพูด เพื่อที่จะทำให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้นนะคะ อย่างเช่น ฉันอยากที่จะทำแต่ฉันไม่มีเวลา มีข้ออ้างอีกเยอะแยะค่ะ ที่ทุกคนนะคะ มักจะพูดเหมือนๆกันนะคะ คนล้มเหลวส่วนใหญ่แล้วมักจะโทษสิ่งภายนอกนะคะ ไม่เคยคิดโทษตัวเองค่ะ ทั้งๆที่ทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั้นนะคะ มันเกิดมาจากความคิดของเราเองค่ะ วันนี้เราจงรู้ไว้เลยค่ะว่าทุกคำแก้ตัวทุกข้ออ้างทั้งหมดนั้นนะคะ มีไว้สำหรับคนอ่อนแอเท่านั้น คนสำเร็จทุกคนรู้ว่าเขาสามารถสร้างทุกสิ่งในชีวิตของเขาได้เอง ไม่เคยโทษสิ่งภายนอกเลยนะคะ แค่วันนี้เรารู้ตัวของเรานะคะ ก็เป็นครึ่งหนึ่งของชัยชนะในชีวิตของเราแล้วค่ะ อยากสำเร็จอยากจะเป็นคนที่เข้มแข็งและมั่นคง จงเลิกข้อแก้ตัวทั้งหมด แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ